หยุดเธอ
ตามฉันมาทำไมอะ
ฉันแค่สงสัยอะ ฉันเคยใส่สร้อยนี้ให้เธอด้วยเหรอ เธอบังคับฉันทำไม
ฉันไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับว่าฉันจะไปใส่ให้เธอทำไม
ก็บอกแล้วไงว่าเราเคยเป็นแฟนกันอะ
โอ๊ย จะแฟนอะไรวะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่เคยมีแฟน จูบใครฉันไม่เคยจูบเลย นี่ ทำหน้าแบบนั้นหมายความว่าอะไร
เฮ้ย ห้าม
เธอมายุ่งกับฉันทำไมเนี่ย
ไอ้ตัวร้อนจีเลยอะ กินยาก่อนนะฉันมียาอยู่
ต้องมายุ่ง
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งกับนายแล้วอะ แต่ดูนายดิกินเข้าไป
ก็ไม่อยากยุ่งก็ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
เลิกดื้อได้แล้วไอ้ทามกินเข้าไป
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เธอเคยทำร้ายฉันด้วยเหรอ หลายครั้งด้วยนี่ เธอกล้าดียังไงฮะ
เลิกพูดแล้วก็กินเข้าไปได้ละ
โอ๊ย โอ๊ย
เลิกไป
ใครบังคับฉันกินยาด้วยเหรอ แต่ฉันกินยาที่หมอสั่งอย่างเดียวด้วยนะ
ก็ตอนนั้นมันไม่รู้จะทำยังไงอะจะให้ทำยังไงเล่า
โอ๊ยทำไมมันเรื่องเยอะอย่างงี้วะ มันมีแต่เรื่องงี่เง่าวะเนี่ย เรื่องเธอมันเยอะไปแล้วนะ
ก็ต้องเยอะดิ
ฉันเคยนอนตักเธอด้วยเหรอ
ที่บันไดหนีไฟไง
ไม่ใช่ ที่โซฟาบ้านฉันต่างหาก
อันนั้นมัน
ฉัน เสียจูบแรกให้เธอด้วย
จำได้หมดทุกเรื่องแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้บ้า ทาม เป็นอะไรอะ
อะไรของฉันวะเนี่ย ฉันทำร้ายเธออีกแล้วอ่ะ ขอโทษนะ ขอบคุณนะ
กลับมาได้สักทีนะ ไอ้ขี้แย่เลยร้องทำไมเล่า
โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉัน มองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน